คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนความทรงจำวัยเด็ก และสร้างความทรงจำใหม่กับเพื่อนคู่ซี้ตามรอยรายการ Fantastic Journey ที่ชะอำกัน 2 วัน 1 คืนค่ะ
นูน อะไรวะ
สำหรับชะอำนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่ใกล้กรุงเทพมากๆ ขับรถไปได้ง่ายๆ แค่ประมาณ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางจากกรุงเทพก็คือสามารถนั่งรถไฟจากสถานีกลางบางซื่อได้เลยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะนุ่นเห็นรายการ Fantastic Journey ใน EP ที่คุณกายและคุณฮารุไปเที่ยวชะอำยกครอบครัวนั่งรถไฟไปเที่ยวชะอำได้สะดวกมากๆ และจากสถานีกลางบางซื่อนะคะ ก็สามารถต่อรถ MRT หรือ BTS เข้าเมืองได้ง่ายๆ เช่นกันค่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางที่สะดวกมากๆเลยนะคะสำหรับพิกัดแรกที่เราจะพาไปแวะเที่ยวกันนะคะ ก็คือที่ Camel Republic ค่ะ บอกเลยว่าผ่านที่นี่บ่อยมากเลยค่ะ แต่ยังไม่มีโอกาสได้แวะสักที วันก่อนนะคะ ไปเห็นในรายการ Fantastic Journey ครอบครัวคุณกายและคุณฮารุมาเที่ยวที่นี่ เลยอยากจะลองตามรอยมาเที่ยวดูบ้างเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ
Want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.
เราก็มาเจอน้องอุ่นแล้วนะคะ
นี่อยู่ด้านหลังเรา
อยู่ข้างหลังเรา
คือด้านใน Camel Republic จะมีสัตว์ให้เราแบบไปถ่ายรูปไปชมกันค่อนข้างหลากหลายเลยเนอะ ทั้งแบบอูฐทั้งนกต่างๆนะคะ แล้วก็มีสัตว์อื่นๆอีกเนาะ นี่มาดู Angora goat ค่ะ เป็นแพะที่หน้าตาจิ้มลิ้มมากตามมา
Stay another night. 'Cause I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.
จุดหมายปลายทางต่อไปของเรา เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันนะคะ ครั้งนี้เราเลือกพักที่โซโซฟิเทล เป็นรีสอร์ทติดทะเลชะอำที่บรรยากาศดีมาก นอนสบายนะคะ และที่สำคัญก็คือ มีสระว่ายน้ำที่มีเครื่องเล่นอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ ที่จะทำให้เราได้ย้อนความทรงจำวัยเด็ก ไปปล่อยแก่กันแบบเต็มที่เลยจ้า เดี๋ยวจะพาไปดูจากห้องพักของเรานะคะ สามารถลงไปที่สระได้เลยแบบนี้
ไปแล้วครับ คนที่สองครับ <laughs> นูน อะไรวะ ยังไม่ไปไหนเลยอะเมื่อกี้คืออะไรคะล่วงเฉยๆ
เมื่อกี้อยากเล่นน้ำก็เลยโดดลงมา
อ๋อ
เล่นน้ำและพักผ่อนกันอย่างจุใจแล้วก็ถึงเวลาไปลุยต่อกันที่หาดชะอำค่ะ นุ่นมีอีกหนึ่งพิกัดแนะนำที่คนชอบทานอาหารทะเลห้ามพลาดเลย เขาจะมีตลาดสะพานปูชักนะคะ ซึ่งเป็นตลาดขายอาหารทะเลสดๆจากเรือชาวประมงนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แถมมีให้เลือกสรรหลากหลายเลยนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สะพานปูชักแล้วนะคะ ที่เขาจะเป็นแหล่งอาหารทะเลสดๆที่เพิ่งขึ้นมาจากเรือประมงของชาวบ้านเลยนะคะ
นี่แล้วเราก็เดินอยู่บนสะพานปูชักที่เขาเรียกกันเนอะเพราะว่าสะพานเนี้ยมันจะแบบว่าชักขึ้นไปได้เปิดให้แบบเรือประมงแบบผ่านไปได้นะคะ
ใช่แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะแวะไปช็อปอาหารทะเลสดๆกินกันนะคะ ของชาวบ้านแถวนี้
จะบอกว่าทีเด็ดของตลาดนี้ก็คือจะมีแบบอาหารทะเลสดๆเนอะแล้วก็ที่เขาขึ้นชื่อก็คือปูม้าเป็นๆเลยนะคะถ้าเกิดซื้อที่นี่ก็เขาสามารถแบบลวกนึ่งให้ได้เลยเนอะหรือว่าจะซื้อกลับไปกินที่บ้านไปทำเองก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราจะให้เขาลวกให้เลยค่ะเนอะ
ใช่แล้ว
ต่างกันตรงไหนคะตรงไซส์เหรอ อ่า อันนี้แถมน้ำจิ้มให้ด้วยปะคะ
เราซื้อแบบโลละ400นะคะ ก็ตัวจะประมาณกลางๆเนาะ ผสมระหว่างตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย
เต็มอิ่มกับอาหารทะเลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพเราขอไปย้อนความทรงจำริมหาดชะอำกันอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปปั่นจักรยาน2ท่อนกันค่ะ ใครเคยมาเที่ยวหาดชะอำเนาะจะต้องเคยเห็นแน่ๆเลย
ตอนนี้เรามาปั่นจักรยานเล่นริมหาดกันนะคะทุกคน แต่ว่านุ่นสบายมากค่ะ ปล่อยมือได้เก่งมากเลยอ่ะ นี่มันเป็นจักรยานสองท่อนแบบนี้
ใครมาชะอำก็ห้ามพลาดเลยนะคะ การมาปั่นจักรยานสองท่อนแบบนี้ ถือว่าเป็นแบบ signature ของโซนนี้เลยนะคะ
นี่จะมีมุมต้นมะพร้าวตรงนี้นะคะ คือก็โอเคเลยนะ มาถ่ายรูปกันเก๋ๆเนอะทุกคนก็ เอาจักรยานลงมาจอดถ่ายรูปเล่นกัน นี่ บริเวณหน้าหาดตรงนี้นะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทริปชะอำ 2 วัน 1 คืนจากการตามรอยรายการ Fantastic Journey ขอบอกเลยว่าครั้งนี้เป็นการย้อนความทรงจำในวัยเด็กแถมยังได้สร้างความทรงจำใหม่ๆกับเพื่อนครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใครที่สนใจดูรายการ Fantastic Journey นะคะ สามารถติดตามชมได้ทางช่อง 7 HD นะคะ เวลาเที่ยงตรง ทุกวันอาทิตย์มีทั้งหมด 3 EP ด้วยกันค่ะ ตอนต่อไปจะเป็นการเดินทางไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามชมในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ หรือว่าถ้าใครอยากดูเต็มๆของ EP ที่นุ่นไปตามรอยมานะคะ ก็สามารถดูย้อนหลังได้เลยทาง YouTube กันตนากรุ๊ปหรือ Facebook ของกันตนาค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนค่ะ
เราสองนุ่นก็ขอลาไปก่อนนะคะ